แดงทงกันนะ
เอ้ย
อ่ะเอาแม่จ๋าบันทึกวิดีโอเหรอเด้อเนี่ย
เอ้ย เอ้ย เธอมองหา
วันเกิดน้องฮีโร่ครับผม
จะไปให้มันเด้อเด้อนี่เอ้ยเบิร์ดเดย์
<laughs>
เจ้าลงแล้วไป
เอ้ยเบิร์ดเดย์ Happy birthday
โอ้ยเฮียแตกเฮียแตน
Happy birthday Happy birthday Happy
<laughs> วันเกิดน้องฮีโร่ครับบักหลาครบหาขวบละ
Happy มาเลยมาเลยเลย มาเลย
เอาอะไรเนี่ยลูกทำอะไรเนี่ย
โอ้เราไม่ได้ แล้วค่ะ
โอ้ยบอกให้จุดเฮ็ดได้ยังเนี่ย
เราจะเป่ามันหนักแค่ไหน
ยันต้องไปเป่า
แม่เด็กแค่
อันนี้คือรุ่นใหม่อ่ะ
เด็กแค่แล้วพอแล้วเหรอวะพอแล้ว
ลูกหลาน
จะได้จะไว้
ผู้ใดเป่า
จะไว้เขาไว้ช่วงไงหาเส้นเลย
เป็นบ้า
นะแม่
มาเป่าอะไรเนี่ย
เอาละ
เป็นมาแล้วเขาเคี้ยวเป็นเบิด
เดี๋ยว เอาน้ำ
เอาเห็ดนี่ตาเนี่ยเขาเห็ดเป็นเบิดนี่เขาเห็ด
มากินยังไงเราบอก
พอแล้ว
เออเอามาก็ได้เออบ่กินเอาไปบุกอะไร
นี่นะเธอเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรที่บ่กินเออเราก็สิผู้ดีปานไหนก็หรอก
เดี๋ยวอย่าเป่า เอาเดี๋ยวค่อยลงมา
ทำไมพี่ฮักไม่จุดอันนั้นให้น้อง
เรามันฮ้อนอยู่บ่นี่
อืม
มันเพี้ยนฮอน
เว้นแต่สิตำหูกับคน พ่อก็ลือตลาดตัวแล้วมันสิบ่กินนี่ฮ้อนๆอยู่บ่นี่
เอ อเช่นไหนเช่นหน่อย นี่
รวม
อะไรเนี่ยไอ อันต้อง apple apple ฮะ apple เจ๊เจ๊
อ่า
โอ้มาไปกันเลยแต่ของงั้นเกิดนะฟังดู
อ่ะ
ฟังคุย
เอาโอเค
แม่ยังไม่หมด
อ่ะเร็วๆหนึ่งสองสาม Happy birthday to you ปิดไฟให้หน่อยครับ
Happy birthday to
Day to you
you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
To you. Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you เดี๋ยวให้ให้พี่ฮีโร่อธิษฐานก่อน ขอให้พี่ฮีโร่แข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ เป็นเด็กดีนะคะอัพเป่าแล้ว
เป่าเลย